สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับม่อนนะครับผม Yoshiminburi จากทีม Purple Mood PUBG ครับผม วันนี้ม่อนจะมาแนะนำ setting เกี่ยวกับการใช้จอ BenQ ZOWIE XL2546K นะครับผมเป็นตัวใหม่ที่เพิ่ม Diag Plus เข้ามานะครับผมเห็นถามกันมาในไลฟ์เยอะมาก เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าม่อน setting ยังไงใช้ความสว่างเท่าไหร่เรามาดูกัน ก็เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนของการเซตกันนะครับผมว่า setting ของจอมอนที่ถามมาใน stream ว่าใช้ภาพเซตยังไงจออะไรทำไมภาพสวยจังเดี๋ยวจะมาไขข้อสงสัยกันให้ทุกคนเลยนะครับผมนี่เรามาดูกัน เจ้าตัวนี้มันเป็นเหมือนผมเรียกว่าเป็นเมาส์แล้วกันเมาส์ที่เอาไว้เซตตั้งค่าในจอนะครับ กดเข้าไปนี่ ส่วนมากทุกคนจะใช้ APS 1 ใช่ไหมแต่ส่วนตัวมันจะใช้ Gamer 1 นะครับ Diag Plus นี่ มีพรีเมียมเลยครับผม นี่ครับ ตั้งค่าง่าย ส่วนความสว่างมันใช้ที่ 80 นะครับผมแล้วก็ เจ้าตัวนี้สำคัญเลยครับ จุดเด่นเลย Black Equalizer คือมันสามารถทำให้เรามองในมุมมืดหรือที่มืดได้ชัดขึ้นครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับให้ดูนะ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นศูนย์นี่คือจากที่มืดๆเนี่ยคือมันจะ มืดเลยอะมืดแทบจะมองไม่เห็นนะ ดูความแตกต่างนะ เห็นไหม มันมองชัดขึ้นครับ เห็นยันขี้ใครอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในหมวดของหัวข้อสีภาพกันนะครับผม Black Equalizer ใช้ 20 ครับ ความสว่างในที่มืดใช่ไหม Color Vibrance คือสีสดนะครับผมสำหรับคนที่ถามม่อนใช้ประมาณเท่าไหร่ คือในจอเนี่ยม่อนใช้ 16 ไม่ก็ 17 ครับ แล้วแต่อารมณ์แต่ส่วนมากอาจจะอยู่ที่ 16 Low Blue Light ไม่ปรับนะครับแกมมาม่อนใช้แกมมา3ครับผม Color Temperature นี่ม่อนใช้ User Define ครับ แล้วก็มาตั้งตรงเนี้ย สีแดง สีเขียว สีฟ้าเนี่ยเอาให้มันเต็ม100ครับผม สีมันจะได้สม่ำเสมอครับ Color Vignette อันนี้มันไม่ได้ปรับนะครับ เรามาดูหัวข้อ Picture กันครับ Diag Plus อย่างที่ม่อนบอกตัวนี้พัฒนามาจาก XL 2546 คือ Diag ธรรมดาเปลี่ยนเป็น Diag Plus Brightness 80 เหมือนเดิมนะครับ Contrast 50 Sharpness นี่คือม่อนปรับเต็ม นี่คือที่ทุกคนสงสัยว่าทำไมภาพคมชัด หรือภาพดูง่ายนี่ครับ Sharpness ดูความแตกต่างดูตรงขอบนี่เห็นไหม ถ้าปรับ1มันจะมัวมัวใช่ไหมแล้วลองปรับ10เต็ม เห็นไหมเห็นอะไรไหม ส่วนโค้งส่วนเว้าจะมองชัดขึ้นมากครับผมนี่แหละครับความคมชัดเคล็ดลับของมอน ส่วนหัวข้อ AMA นี่คือมอนปรับพรีเมียมครับ เนี่ยครับแค่นี้ไม่มีอะไรมากครับ นั่นแหละครับความลับของมอนว่าทำไมใน stream มอนในไลฟ์สดของมอนภาพสวยภาพชัด ส่วนหนึ่งคือมาจากจอที่ดีด้วยครับ XL 2546K ที่ปรับ sharpness ได้เต็มหายข้อสงสัยกันแล้วนะครับ ไปตามกันได้เลยครับ ที่BenQ ZOWIE ทุกสาขา สวัสดีครับ